ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลูกเขยยวนครับผม ห่างหายไปนานครับกับการ ตามหามิ้น <laughs> ไล่หาตีมิ้นครับผม หาเดินดูนี่ครับแถวบ้านนี่แหละ ตามดูตามดงสนดงยูคา โอ้นี่เห็นไกลๆนึกว่า มิ้น อ๋อ ไหนนะล้าง นั่นก็ล้างครับผม หลังเก่าๆทั้งนั้น ไปหาเดินดูเนี่ยครับตาม ดงสนดงยูคา ต่ำๆไป นะครับเจอแล้วหนึ่งหลัง ทรงมันเหมือนเพิ่งมาเกาะแล้วครับแต่มันมี เหมือนมันจะมีหัวน้ำแล้วหรือเปล่า เดี๋ยวลอง เอาตะขอกระชากดูครับไม่ปีนแล้วครับ <laughs> เอาเอาตะขอมาด้วยอ่ะลองดู ไม่รู้ว่าจะมีหัวน้ำหรือเปล่าลองลนดูก่อน รังไม่น่าจะมี ต้องดูไฟดีด้วยครับข้างล่างเป็นสนเนาะ เชื้อไฟอย่างดีเลยครับสนนี่ มีหัวน้ำหรือยัง โอ้ย มันมีหัวน้ำแล้วครับ หัวน้ำสวยซะด้วย <laughs> ไป นี่ครับ โอ้หัวน้ำดีครับผมหลังนี้ยังไม่มีตัวอ่อนเลยเพิ่งมาเกาะจริงๆไปนี่ครับ <laughs> เอาตะขอกระชากกันเลย <laughs> ไม่ต้องปีนให้เมื่อยครับผมต้นมันเล็ก ไป ดับ ดับดับดับนี่ก่อนไปไปดูดงอื่น เหมือนจะเจอแล้วครับหลังหนึ่ง แต่หลังนี่โห ผึ้ง หลังน้อยเลย โอ้เสียงใครยิงปืนหรือจุดประทัด นู่นครับ ผึ้งหอยโข่ง โอ้ย ดูก่อนมีหัวน้ำเปล่า เหมือนจะล้างครับผม มันได้กลิ่นเหงื่อแล้วมันกระพือปีก รังมันเหมือนจะล้างแล้วครับให้มันปล่อยไป ไป มันจะอยู่ตามคุ้มๆนี่แหละครับ อยู่ข้างในกอเลยครับนู่น รังรุ่นฝ่ามือเนี่ยครับ แต่ ไม่คุ้มเข้าไปครับผม รกจัดครับรังเล็กด้วยรังรุ่นฝ่ามือเนี่ย ถ้าโล่งๆเออหน้าเสี่ยงหน้าเข้าอยู่ครับนี่มันรกครับ ข้างล่างก็รกครับ แต่คอดึงมาเละแน่นอนปล่อยไว้งั้นแหละครับ ไปดูหลังอื่น อืม นี่ว่าไฟแช็กหาย มิ้นครับมันตีง่าย แต่ตอนหามันหายาก นี่ครับ ดูหัวน้ำก่อนหัวน้ำมีหรือเปล่า มันมีหลังเดียวแล้วน่ามีอีกนะ ให้มันโดนควัน โอ้โห หัวน้ำแห้งแก๊กเลย อ่ะช่างมันปล่อยมันไป ไม่ไล่ให้มันผสมเกสร เดินออกมาทะลุอีกฝั่งครับ ตาเหลือบไปเห็นกับนู่น อยู่บนยอดนู่นเลย เดี๋ยวเดี๋ยว อุ๊บ ปั๊บ อุ๊บ ไม่อยู่ในดง ไม่อยู่ในดงอยู่เอ้ยดงอันนี้ครับ ไม่อยู่ในดงปาล์ม ย้ายมาอยู่คันล็อกแทน โอ้นี่มันอะไรวะเนี่ย อืมอันนี้ดักไก่นี่มา รอยดักตรงนี้เนี่ย โอ้ยมันจะติดจังเลย อีกคันหนึ่งที่ดักไก่ นี่ครับ บนหัวนี่ สีจะเอายากหน่อย เนี่ยดูก่อนครับ โอ้นี่อีกรังหนึ่ง นี่ นี่ รังนี้สีเอาง่ายหน่อย ทางนี้ ทางนี้ต่ำหน่อย เหมือนจะง่ายหน่อยครับ แต่ทางนี้ มันสูง แล้วมันรก มันเกาะกิ่งใหญ่เลยครับ ไม่รู้ว่าจะ กระชากลงมาหรือเปล่าเพราะถ้าปีนี้หมดสิทธิ์เลย เฮ้ย รอยขอนเก่าครับผมผึ้งหลวง โอ้เพิ่งเห็นนั่นเนี่ย รอยคนตีหรือว่า เดินปาดไปน่าจะ น่าจะล้างหรือเปล่าครับรอยนี่ อ่ะอันนี้ครับไปเดี๋ยวลองดูน้ำหวานมีป่ะ โอ้โห เมื่อกี้ตรงนู้นใช่ไหมสองหลัง นี่อีกหลังหนึ่งครับ โอ้โห มันผึ้งมันย้ายมาอยู่ตรงนี้นี่เองเนี่ย นี่อีกหลังหนึ่งเนี่ยโอ้สามหลังติดกันเลย เดี๋ยวเดินอีกเพื่อมีอีก ฮะ ไม่รู้ว่าจะเอาหลังไหนก่อนดีครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาหลังนู้นก่อนครับหลังง่ายๆนู้นก่อน ไป แต่ไกลไปนิดนึง โอ้รังขาวจั๊วะเลยครับ เอาอย่างไงก่อนวะ อากาศยากอากาศเย็นด้วย โอ้ นี่ครับ โอ้ย ข้างบนมัน ฉีกไปนิดนึง นี่ข้างบนมันโดนน้ำเกี่ยวนิดนึงแต่หลังนี่ยังสวยเลยครับนี่ แผงนี้ไปกินนะ อร่อยครับ ไปเดี๋ยวดูอีกหลังนะครับ โอ้ย เอายากจัดเลยครับ กิ่งมันใหญ่ ไป น่าจะ ไม่เอาครับหลังนี้ มันปีนมันปีนลำบากครับผมหนามเยอะแล้วก็ กระชากไม่ลงเลยกิ่งใหญ่ แต่หัวน้ำเหมือนจะเหมือนจะดีอยู่มั้ง <laughs> ไม่รู้ปล่อยครับยอมหลังนี้ ไปจะไปเอาหลังนู้น อยู่ใกล้ๆกันนี้ไม่รู้หัวน้ำมันจะเป็นยังไงครับ แต่จากที่ดูนั้นรังข้างบนเนี่ยอ่อนจัดอ่อนพอๆกันเลยรัง รังแบบ ระยะพอๆกันเลย ระยะการที่มาทำรังอะไปเดี๋ยวไปดูรังฝั่งนู้น โอ้แตกไปละ ไม่ดุซะด้วย ทางนี้จะกระชากลงหรือเปล่าครับผม เหมือนจะอ่อนอีกแล้วครับรัง รังขาวอีกแล้วครับ ล่วงมาเข้าตาเลยครับนี่ น้ำและรังหัวน้ำดีอยู่ครับนี่รังมัน รังเท่ากันเลยครับผม แต่อันนี้อาจจะทอดไปแล้วชุดหนึ่ง แต่ไอ้รังแรกที่ตีเนี่ยน้ำหวานดีแล้วก็หัวตัวอ่อนก็ดี ส่วนไอ้รัง ไอ้รังที่เอาไม่ได้นั่นก็ ระยะเวลาเดียวกันเลยเหมือนจะมาเกาะพร้อมกันด้วยรัง ไปเดินดูขอบบ่อเนี่ยแล้วก็ออกเลยครับเพราะเนี่ยตัวมันวนตอมหัวผมแล้วไป อีกหลังนะครับ เข้ามาเจอพอดี อ่ะเดี๋ยวนี้เรากระชอกกระชอกตะขอกระชากลงเลยครับผม ลงแล้วก็ตะขอกระชากลงครับ ไปเดี๋ยวรอดูนะครับ นี่ครับ หัวน้ำปิดตายอยู่นี่มีฉีกไปหน่อยนึงครับ ดึงลงมันติดน้ำครับผม นี่ส่วนหลังก็พอได้ครับผมไป นี่ครับ ได้มาทั้งหมดสี่หลัง อ่ะโอเคครับถ้าชอบกดไลค์กด subscribe ครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ ปลาก็ลอยเยอะอยู่นะแต่ช่วงนี้งดอยู่ครับ